โยโย่สวัสดีครับกลับมาพบกับแอดออฟวันนี้เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ออฟนะครับจะมาพาเจ๊งกันนะฮะ จ<laughs> ริงๆแล้วเนี่ยนะครับจะพามารีวิวนะครับการ เปิดแพ็คนะครับกิจกรรมการันตีน้องมิโฮะนั่นเองคุณผู้ชม <laughs> นะครับผมก็บอกเลยว่ามิโฮะเนี่ยตอนนี้เพิ่งเข้ามาใช่ไหมครับทาง Game ก็ใจดีใจดีนะครับแจกให้เราฟรี 1 ตัวแค่ login เข้ามากดรับได้เลยนะครับผมก็ทำการ awake 30 ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมดาวม่วงมาแล้วนะฮะอีกตัวนึงเนี่ยนะครับเพื่อที่ความเทพซ่าจะได้ใส่ gem ใช่ไหมคุณผู้ชมนะครับเข้ามาที่ร้านค้าใบเรียกนะครับผมตรงนี้นะครับผมแล้วก็ทำการเปิดให้ได้ครบ 50 ใบนะครับแล้วใบที่ 50 คุณผู้ชมจะได้การันตีน้องมิโฮะอีก 1 ใบอย่างแน่นอนกันทุกคนทุก ID ทำได้แน่นอนจริง ๆ เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกันนะครับโดยที่การเปิดแพ็คนี้นะครับทำได้ 2 แบบคือเปิดแบบแพ็ค10บวก1ใบแบบ250 บี้หรือแบบใบเดียวนะครับ30 บี้1ใบนะครับจะผสมผสานยังไงก็ได้นะครับขอให้มันถึง 50 ใบก็พอนะครับผม10บวก1นะครับจะนับแค่10 ใบเท่านั้นใบบวก1เป็นใบโบนัสไม่นับครับผมฉะนั้นเนี่ยวิธีง่ายที่สุดไม่ต้องคิดมากที่สุดคือกดไปเลยครับ5แพ็คนะครับผมบัตรที่ 5 ออกแน่นอนนะครับไม่ต้องกด รวดเดียวจบก็ได้นะครับภายในระยะเวลา 2 สัปดาห์นะครับค่อยๆกดนะครับผมผสมกันยังไงได้50 ใบนะครับ2 สัปดาห์นะฮะมีเวลาแน่นอนค่อยๆฟาร์มบี้ไปนะครับ5 วัน 6 วันก็ได้แล้วคุณผู้ชมนะครับมาดูดีกว่าว่านะครับพี่ออฟนะครับจะเจ๊งไหมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ต้องลุ้นหรอกเพราะว่าใบ iPad ที่ 5 ได้แน่นอนนะครับไอ้ที่ลุ้นเนี่ยคือระหว่างทางไงคุณผู้ชมนะครับว่ามันจะมีของแถมจะได้ใบฟ้าใบอื่นมาบ้างไหมนะครับผม เราใช้อยู่ใหญ่ไปเจ๊งกับพี่ออฟกันนะครับแพ็คแรกลุย โอ้ บอกเลยนะไอ้พวกแพ็คพวกเนี้ยนะผมไม่เคยได้ตัวที่มันไม่ได้การันตีเลยครับ ผมก็จะได้แต่ใบการันตีนะฮะไอ้พวกใบอื่นเนี่ยไม่เคยได้เลยฮะมาดูกันดิแพ็คแรกผมได้ถึง4ใบทองเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมก็เชื่อว่ามันจะไม่มีฟ้าเลยนะโชว์ <laughs> ทำไมใบแรกต้องเป็นพี่เบนด้วยไม่เอาได้ไหมอะ นั่นไง Victory ตือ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 เฮเบเนียก็มา และใบที่4ของแพ็คแรกเป็นแรปเปลิก้า ผมพูดผิดไหมล่ะนะครับคิดว่าหน้าอย่างผมนี่ไม่ใช่สายเกลือก็ไม่ใช่พี่ออฟแล้วครับผมนะฮะไปแพ็คที่2นะครับลุย ไม่เป็นไรเพื่อน้องมิโฮะนะครับในแพ็คที่5โอ้โห3ใบขั้นต่ำ ไอ้บ้าเอ้ยนะครับขอสักใบทองใบหนึ่งได้ไหมมันจะมีโอกาสยากเย็นสักขนาดไหนกันเชียวนี่เปิดใน raid ด้วยนะเนี่ยนะครับผมแพ็คที่2นะฮะปุ๊บ โอเคลิง5ดาวก็มาโชเดะ ฮูอดีตจักรพรรดิคายเขี้ยวน้ำแข็งทุยไอ้บ้า นั่นไงเซราเซรา2แพ็คแล้วครับผมผ่านไป20ใบนะครับเหลืออีก3แพ็คหรือว่า30ใบนั่นเองนะครับผมแล้วใบการันตีจะออกแน่นอนนี่ผมอุตส่าห์หวังนะเนี่ยเอ้ยได้ของขวัญโคอีบีก็มาโอ้3ใบอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ยทำไมต้องได้น้อยนิดขนาดนี้ด้วยไม่เข้าใจนะครับช่วยแบบ น้อยแต่คุณภาพสักนิดก็ยังดีนะครับถ้าเกิดผมได้ใบฟ้าแล้วก็อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างนี้นะ3แพ็คละ นอกจากจะได้แค่ขั้นต่ำ ใบทอง3ใบ ก็ยังไม่มีฟ้าสักใบ และนี่กิลผมนะเปิดได้ทีแต่ละคนนี่แบบกล้าหาเงี้ยนะฮะใครเงี้ยโอ้โหคิริเอลเงี้ยโอ้ my god เนี่ย3ใบอีกแล้วว่ามันจะอะไรกันนะกันหนาเว้ยนะฮะ นี่แพ็คที่4แล้วนะครับแพ็คที่4 40ใบนะครับผมยังไม่คิดจะมีให้เลยเหรอนะฮะโชว์เข้าไป เฟนิกนะครับเป็น carry นะ LOV ทุยนะครับนั่นมันเฟนิก ปุ๊บ เบริก้าตัวที่2นะจะให้ทำ50ใช่ไหมนะครับแล้วก็โชว์ เมื่อกี้ไปเจียวอันนี้ไปหลงเอ้ยไปหลงเอ้ยถูกแล้วแพ็คสุดท้ายแพ็คที่5นะครับเนี่ยแพ็คเนี้ยการันตีมีโฮแน่นอนนะครับผมบอกเลยไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับผม1ใบจะต้องมีประกายนะครับเป็นน้องมิโฮะและผมจะคาดหวังให้มันมีสัก2ใบจะได้ไหมนะฮะคุณผู้ชมมีใครซวยเหมือนผมบ้างโชะใบกลางไม่มาวะ ลูลี่ก็มาเพิ่ง awake ใช่ไหมรู้หรอกนะทำมาเสนอหน้านะครับผมใบไหนดีคุณผู้ชมขวาร้ายซ้ายดีเอาขวาร้ายก่อนแล้วกันนะฮะโชะเนี่ยใบเนี้ย มิโฮะ การันตีแน่นอนแต่ลึกๆนะผมก็ยังแอบหวังนะครับว่ามันจะไม่ใช่ใบการันตีเพราะว่ามีคนได้2ใบคุณผู้ชมได้แพ็ค5ใบทองฉากอย่างเงี้ย2ใบเลยอะนะครับผมนะ1ขอคลิปได้ไหมถ้าไม่ใช่มิโฮะจะดีใจมากเป็นแบบพิก้าอะไรเงี้ยได้ไหมนะฮะ มิโฮะแหละเห็นจากด้านซ้ายบน1 2 3คือขอให้มีแบบมิโฮะอีกใบได้ไหมแบบ2ใบเลยอะไรเงี้ยโชะเฮ้ย เฮ้ย คำว่าจริงคุณผู้ชม มิโฮะ2ใบมิโฮะ2ใบ ไม่น่าเชื่อเลย จากคนที่มันจะเกลือขนาดนี้มันจะได้มิโฮะถึง2ใบ ที่ผมพูดเล่นนะเนี่ยมันน่าจะ โอเค คิริเอลก็โอเคคิริเอลก็โอเค พอดีเพิ่ง34นะครับผมโอ้ยดีใจจังเลยที่ไม่ได้มิโฮะตัวเดียวก็อยากได้กล้าหาญกับมิโฮะนี่แหละแต่ว่านะครับมาให้พี่อ๊อฟแค่นี้พี่อ๊อฟก็ดีใจจะตายแล้วครับผมนะโชะเข้าไปโอเคนะครับเรียบร้อยนะครับผมนะก็ได้มิโฮะสมใจหวังนะครับเป็นแพ็กการันตีนะฮะตามที่ทางเกม confirm ไว้นะครับซึ่งตอนนี้เป็น rate ของมิโฮะตัวเดียวด้วยคุณผู้ชมนะครับก็ยังไงอยากได้น้องนางนะครับราชินีขี่เสือก็ไปเปิดหากันซะนะครับอย่างน้อยเนี่ยทุกคนก็ได้มิโฮะแน่นอนนะครับตอนนี้ผมก็ทำนะครับ32ได้แล้วนะฮะเนี่ย1ใบนะครับจากการแจกในกล่องจดหมายนะครับแล้วก็อีก1ใบนะครับที่ทางเกมการันตีมาให้โอ้ยผมได้อะไรนะคิริเอลด้วยงอ ไปไหนอะเฮ้ย เอาเฮ้ยครีเอลหายครีเอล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  where are you อ้าวหายไปแล้วอ๋อนี่นี่นี่อยู่ด้วยกันนะครับเย้ได้คิริเอลเป็นของแถมด้วยดีใจจุงเบยนะครับแล้วก็ได้มีโฮนะเดี๋ยวพี่เอาทำ32มาให้ดูแน่นอนนะครับแล้วก็เอาไปลง arena ให้ดูกันว่า32ใส่ gem จะ full option ใส่2 speed เต็มที่เนี่ยมีโฮจะเทพซ่าแค่ไหนนะครับและไงอย่าลืมติดตามชมนะครับตอนต่อไปนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมนะครับผมแพ็กการันตีนะครับอยู่2สัปดาห์นะครับผมเปิดให้ได้50ตัวนะครับจะเป็น10+1ที่นับ10ใบก็ได้นะครับหรือเป็นใบเดี่ยวก็ได้นะครับไม่ต้องเปิดติดกันนะครับเปิดวันเว้นวันเปิดยังไงก็ได้ขอแค่ให้ครบ50ใบในระยะเวลา2สัปดาห์นี้ก็พอนะครับแล้วน้องมีโฮจะรอคุณที่อยู่ที่ใบ50ครับผมขอให้ทุกคนโชคดีนะครับยิ่งกว่าไอ้รอบนะครับขอให้ได้กล้าหาญ46มีโฮ46กันเร็วๆนะครับแล้วก็เอา ID มาให้พี่อ๊อฟยืมเล่นด้วยนะ <laughs> เราเล่นนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันนะหวังว่า อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้พี่ออฟด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามนะคลิปดีๆมันๆนะครับจากเกม Seven Knights นะครับ ROV เอ่ยและอย่างอื่นเอ่ยนะครับมากมายในที่channel ของ AD-AOF TV อยู่กับพี่ออฟคนนี้คนเดิมต่อไปนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย <laughs> ดีใจได้มิโฮะแล้วถึงแม้ว่ามันจะรู้อยู่แล้วว่าก็ได้ก็เถอะนะครับแต่มีคิริเอลก็โอเคนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายยูฮู